เดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องดาวนะครับถอยหลังเข้าซองทางด้านซ้ายนะครับแบบรัศมีแคบนะครับตอนนี้เข้าเกียร์หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับน้องดาวเปิดไฟฉุกเฉินแล้วนะการเปิดไฟฉุกเฉินก็เพื่อให้ข้างหลังเนี่ย เขาระวังเราแล้วก็เพื่อไม่ให้ข้างหลังเขาขึ้นมาบังช่องที่เราจะถอยนะครับโอเคน้องดาวครับปล่อยรถไหลช้าๆ ให้ข้างรถทางด้านซ้ายห่างจากแนวรถทางด้านซ้ายประมาณหนึ่งเมตรนะโอเคปล่อยรถไหลครับ คันสีขาวนะครับคันซ้ายมือนี่ครูจะเรียกว่าคันที่หนึ่งนะ โอเคปล่อยรถไหลครับนี่คือคันที่หนึ่งนะครับปล่อยรถไหลตรงๆไปก่อนนะให้รถเราตรงๆไปก่อนนะครับช่องที่เราจะถอยคือช่องนี้คือคันของเราคือคันที่สองโอเคขึ้นไปครับ รถกระบะคันนี้คือคันที่สามรถ Fortuner นี่คือคันที่สี่ให้ตัวเราอยู่ตรงกลางของรถคันที่ห้าคือคันสีดำข้างบนเลยพอเราจะถอยแบบรัศมีแคบโดยที่เราไม่ตั้งรถเฉียงขึ้นไปนะอีกครับ อีกนิดนึง โอเคหยุด นะครับแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง อ่าแล้วก็มองครับมีรถใครมาอยู่ข้างหลังไหมมีใครเดินไหมปลอดภัยนะครับ น้อง ดาวปล่อยรถไหลช้าๆสำคัญที่สุดคือรถต้องช้าปล่อยรถไหลครับพร้อมกับหมุนซ้ายเลยครับหมุนซ้ายเลยหมุนซ้ายครับอ่าหมุนครับให้ท้ายรถทางด้านซ้ายชิดเข้าหารถกระบะไว้อ่าต้องให้ชิดไว้นะครับชิดไว้เยอะๆนิดนึงเพราะถ้าห่างจากรถคันดำมากเท่าไหร่นะครับโอกาสจะชนทางขวามากโอเคมองขวาเลยครับปล่อยรถไหลครับ ปล่อยรถไหลครับ อ่า อีกนิดนึงเราดูจากกล้องตัวนี้ก็ได้ครับน้องดาวปล่อยรถไหลครับอีกนิดนึงอีก อีกนิดนึงได้ อีกนิดนึงได้ครับ พอหยุด ถอยต่อไม่ได้คือกลับให้ล้อตรง แล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งครับ อ่าแล้วก็หมุนขวาให้สุดเลยนะครับพอหน้ารถเราเอียงซ้ายต้องหมุนขวาให้สุดเนื่องจากหน้ารถเราเอียงเยอะก็ต้องหมุนเยอะโอเคปล่อยรถไหลช้าๆเอามองข้างหน้าครับอ่าแล้วก็มองกระจกมองข้างซ้ายขวาด้วย อ่านี่คือการขึ้นไปตั้งหลักนะโอเคมองขวา มองซ้ายอ่ะพอหยุด อ่าแล้วก็เมื่อกี้เราหมุนขวาสุดคืนกลับให้โลโก้หงายขึ้นมาสองครั้งนับหนึ่งนับสองอันนี้คือคืนเพื่อให้พวงมาลัยตรงล้อตรงเข้าเกียร์ถอยหลังครับ อ่าแล้วก็ปล่อยครับมองซ้ายอ่าถอยลงไปตรงๆก่อนครับน้องดาวพวงมาลัยไม่ต้องหมุนครับพวงมาลัยไม่ต้องหมุนนะถอยไปตรงๆก่อนปล่อยรถไหลครับ โอเคซ้ายโอเคขวาโอเคแต่ตอนนี้อ่าหยุดก่อนตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าท้ายสุดของรถกระบะก็คือทางด้านขวา แนวโน้มจะมาหารถเก๋งทางด้านขวาถูกไหมหมุนซ้ายครับ อ่าหมุนให้สุดก่อนก็ได้โอเคสุดแล้วครับสุดแล้วคืนกลับนิดนึงโอเคปล่อยรถไหลครับ มองขวา แล้วก็มองซ้ายโอเค มองขวา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ชนรถทางขวาแล้วคือเห็นหน้ารถเขาโอเคถอยนิดนึงครับ รถก็จะตรงเลยนะครับ ให้รถตรงก่อนนะถอยนิดนึง อ่าพอรถตรงแล้วหยุดครับอีกนิดนึงครับ อ่าหยุดครับคืนมาเลยกลับหมุนสุดคืนสองรอบนับหนึ่งนับสองโอเคครับถอยต่อเลยครับให้ล้อหลังเราทับเส้นสีขาวนะครับที่อยู่ด้านหลังนะ ถ้าเรามองไม่เห็นล้อหลังเรามองซุ้มล้อก็ได้ครับให้ซุ้มล้อนะ อยู่ตรงกับเส้นสีขาว ทำไมต้องให้ซุ้มล้อ นะครับอยู่ตรงเส้นสีขาวเนื่องจากเรามองไม่เห็นล้อ นะครับถ้าล้อหลังเราทับเส้นสีขาวแล้วหน้ารถเราก็จะไม่เลยเส้นสีเหลืองนะโอเคครับเข้าเกียร์ว่างก่อนครับแล้วดึงเบรกมือ อ่าดึงเบรกมือเลย โอเค